เราจะมา แย่งซีนถ้าพร้อมแล้ว
เธอย่าบาหยันฉันเหมือนแม่ลูกอ่อนมาเหมือนป้าอ้อมเลยไหมอันนี้ฉันว่า
ฝ่าย น้ำยา
ติ๊กเร็วติ๊กเร็วต้องติ๊กเร็ว
เราอยู่ใกล้กันไม่ได้ค่ะ
อยากใกล้กันอยากใกล้กันเดี๋ยวระเบิดค่ะไม่เป็นเพื่อนค่ะ
พร้อมนะคะ เดี๋ยวให้สาวงามของเราเตรียมตัวก่อน
M1 นะคะเด็กหญิงสิริกัญญาฉันทวิชิตนะคะจากสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ส่งเข้าประกวดนะคะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมนะคะลูกโอเคพร้อมอยู่แล้วนะคะ
พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรายกเวทีให้กับสาวงาม M1 ของเรานะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนเพื่อนหน่อยค่ะM1
ขอเสียง
พร้อมโชว์ความสามารถแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับ M1 นะคะ อ่อนช้อยสวยงามกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะ
นี่คือความสามารถของน้อง M1 นะคะ
ขอเชิญพักผ่อนด้านล่างก่อนเลยนะคะเดี๋ยวการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะให้พบกับ M2 นะคะ อย่าลืมร่มนะคะสาวงามของเรานะคะ ถ้าลืมว่าเป็นสาวของพิธีกรนะคะ เดี๋ยวให้สาวงาม M2 ของเราเตรียมตัวข้างเวทีได้เลยนะคะ
ค่ะ M2 เชิญเลยนะคะนางสาวนภศรอันทยานนท์นะคะจากสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ส่งเข้าประกวดนะคะเดี๋ยวเรามารอดูความสามารถพิเศษของน้อง M2 กันนะคะว่าจะมาโชว์อะไรให้เราดูนะคะ
สาวงามหมายเลข2ของเราต้องการอุปกรณ์อะไรเสริมไหมคะไมค์ลำโพง ถอดรองเท้าใช่ไหมคะ สตาร์ทไปถอดรองเท้าสาวงามของเราหน่อยนะคะ
น้อง M3 ลูก M3 มา standby ข้างเวทีได้เลยนะคะ
ตามยายมานะลูกนะเดี๋ยว ยายจะพาไปทำพิธี
M จะได้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ M3 มา standby เลยค่ะลูก
กลัวไม้ให้นะคะเดี๋ยวใช้ไม้นะคะ สตาฟเอาไม้นี้เลยนะคะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะคะพร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับ M2 ของเราหน่อยค่ะ
When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling fine and all, but just that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. I know the road is long and look up to the sky, and in the dark I follow, I wanna fly, and I sing along, I sing along, and I sing along. I got all I need and I got you and I got around me is so sweet life. I'm stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. Kickstart my heart when you're shining in Eyes sunlight, it's sweet light. I'm stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. You're my flashlight. You're my flashlight. Oh, I see the shine along beneath the mountain top. I'm not afraid when the rain won't stop. 'Cause you light away, you light away, you light away. I got all I need when I got you and I look around, this is so weird light. I'm stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. Kicks on my heart when you shine in my eyes. Can't lie, it's sweet life. I'm stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. You're my flashlight, light, light. You're my flashlight, light, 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 light. You're my flashlight, you're my flashlight. Oh, whoa. I got all I need when I got you and I look around me, it's sweet light. I'm stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. Kicks on my heart when you shining in my eyes. Can't lie, it's sweet life. I'm stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. 'Cause you're my flashlight. You're my flashlight. You're my flashlight.
ขอเสียงปรบมือให้กับ M2 นะคะ น้องนภัสสรอันธยานนท์หรือว่าน้องน้ำนั่นเองนะคะ ค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะขอเชิญ M3 เลยลูก ค่ะ M3 นะคะนางสาวนันนภัทราอินนะคะ จากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ส่งเข้าประกวดค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูความสามารถของน้องกันนะคะว่าจะมาโชว์อะไรให้เราดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสาวงาม M3 ของเรานะคะ ไม่การเสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาพบกับ M4 เลยนะคะเดี๋ยวเราให้ M4 ขึ้นมาเตรียมตัว standby นะคะM4 เตรียมตัวนะคะเดี๋ยวขอให้ M5 ก็ขึ้นมาเลยนะคะ ใช้ไมค์ไหมคะลูกใช้นะคะขอไมค์หน่อยค่ะ เมียผู้ว่ากลับแล้วนะคะเหลือแต่หมอลำนะคะตอนนี้ ไม่ใช้หรอวะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะคะขอเสียงปรบมือให้กับ M4 หน่อยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ MC ของเรานะคะ ต่อไปนะคะเป็นของ M5 นะคะ เตรียมความพร้อมบนเวทีได้เลยค่ะ ใช้ไมค์ไหมคะ ไม่ใช้นะคะ
M5 นะคะเด็กหญิงวีรนันท์เพชรศรีเปียนะคะจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ส่งเข้าประกวดนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วแจ้งได้เลยนะคะ
พร้อมแล้วค่ะ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ M5 นะคะเวียนันท์เพชรศรีเปียนะคะแล้วเราก็มาถึงสาวงามหมายเลขสุดท้ายนะคะก็คือ M6 ค่ะนางสาวพัทรินแจงมุ้ยนะคะจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ส่งเข้าประกวดนะคะ ตอนนี้สาวงามของเราก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชมความสามารถของน้องกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ M6 นะคะอ่อนช้อยสวยงามกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ
ใช่ค่ะก็จบไปแล้วนะคะทั้ง6หมายเลขของเรานะคะ
ค่ะสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยทั้ง6หมายเลขนะคะเดี๋ยว M6 อยู่นี่เลยลูก
ใช่ค่ะ
M6 ขาอยู่นี่เลยค่ะ
เดี๋ยวเราให้ทั้ง6 หมายเลขของเรานะคะเตรียมตัวนะคะ
นางงามทั้ง6 หมายเลขนะคะขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเราจะเปิดโหวตรอบที่1นะคะเปิดโหวตนะคะถือพวงมาลัยได้เลยนะคะ
เพื่อทำการเปิดโหวต เปิดโหวตรอบพวงมาลัยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครมีพวงมาลัยอยู่แล้วในมือนะคะก็สามารถนำมาให้กับนางนพมาศทั้ง6หมายเลขที่เราชื่นชอบที่เราเชียร์ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เราจะเปิดโหวตรอบที่1นะคะหลังจากการโหวตนั้นเราจะเป็นการรอบตอบคำถามนะคะ
ตอบคำถามนั่นเองนะคะ เตรียมตัวนะคะใครมีพวงมาลัยอยู่แล้วในมือเตรียมตัวได้เลยค่ะ นางนพมาศทั้ง6 หมายเลขค่ะ
นพมาศทั้ง 6หมายเลขเตรียมตัวค่ะ
เชิญบนเวทีได้เลยนะคะเพื่อทำการเปิดโหวตรอบพวงมาลัยค่ะ
พวงมาลัยพร้อมนะคะ
เชิญเลยลูกเชิญเลยค่ะ น่าจะพร้อมแล้วเพราะว่าตรงร้านค้าตรงนั้นเกลี้ยงเลยค่ะแวววับเลยค่ะ
แววแล้วค่ะแวววับ
น่ารักที่สุดเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
เรียงตามหมายเลขมาเลยนะคะ
เชิญเลยลูกเชิญเลยค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราจะให้สาวงามของเรายืนด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ ด้านซ้ายมือของสาวงามจะเป็นเลขคี่นะคะ ขวามือของสาวงามจะเป็นเลขคู่นะคะ
ด้านซ้ายเลขคี่นะคะด้านขวาเลขคู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
นะคะ
ฝั่งละ4หมาย3หมายเลขนะคะ
ฝั่งละ3หมายเลขนะคะ ใครเลขคี่หันซ้ายเลยนะคะใครเลขคู่หันขวาเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะลูกเชิญเลยค่ะ
ยืนเรียงเลยนะคะ ยืนดีๆนะคะ
สวยงามมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเราให้สตาฟของเราเตรียมตัวเก็บ พวงมาลัยเพื่อไปรับรางวัลนะคะเพื่อเป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราจะ เปิดโหวตรอบที่หนึ่งนะคะเชิญโหวตได้เลยค่ะ
เชิญเลยค่ะพี่รับเชิญเลยค่ะลูก พี่รับเชิญเลยนะคะ รักใครเชียร์ใครนะคะ
นะคะเราให้เวลาไม่นานนะคะ
มอบได้เลยนะคะเรามีเวลาให้ไม่นานนะลูกนะเพราะฉะนั้นทำเวลาหน่อยนะคะ นำมามอบให้เลยนะคะชื่นชอบหมายเลขไหนสาวงามท่านไหน เอามามอบให้เพื่อเป็นกำลังใจได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ารางวัล Popular Vote ในรอบของนางนพมาศจะเป็นของหมายเลขใดจะเป็นของสาวงามท่านใดนะคะ
ตอนนี้ตะกร้าเต็มแล้วนะคะ
ตอนตะกร้าเต็มแล้วนะคะตอนนี้นะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อย่าลืมนะคะเรามีสาวงามทั้งหมด6ประเภท3ประเภทนะคะอย่าโหวตให้สาวงามทุกท่านอย่างเดียวนะคะเรามีประเภทอื่นอีกด้วย
มีอีกไหมคะมีอีกไหมคะพวงมาลัยมีอีกไหมเอ่ย
มีอีกไหมคะ เดี๋ยวถ้าไม่มีแล้วเดี๋ยวเราจะปิดโหวตเลยนะคะให้เวลาอีก1 นาทีนะคะเดี๋ยวรอบต่อไปนะคะเป็นรอบตอบคำถามของสาวงามของเรานะคะ
เราจะมาวัดคุณ
การตอบคำถามของเราในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
เราจะดูไหวพริบนะคะของสาวงามนะคะนอกจากสาวงามของเราจะสวย
ค่ะ ใช่ค่ะ
รูปร่างหน้าตาแล้วนะคะเราจะต้อง